มาฝึกโยคะกับปุ๊ต่อนะคะ วันนี้เราแยกขาออกจากกัน ประมาณนี้นะคะ เปิดปลายเท้าขวา เก้าสิบ องศา จากนั้นกางแขนขนานลำตัว หายใจเข้า ยื่นมือไปทางด้านหน้า เหมือนมีใครฉุดมือเรา จากนั้นค่อยๆก้มลงพับลำตัว เอามือจับที่ข้อเท้าขวา หายใจออก ทวิตบิดลำตัว ค้างค่าไว้ห้าลมหายใจนะคะ ขาตึงทั้งสองข้าง นับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นกลับขึ้นมาค่ะ ปิดเท้าขวา เปิดเท้าซ้าย กางแขนขนานลำตัว หายใจเข้า เอามือซ้ายไปทางด้านหน้า ค่อยๆพับลำตัวก้มลงจับข้อเท้าซ้าย หายใจออกทวิต บิดลำตัวขึ้น ขาตึง นับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กลับขึ้นมาค่ะ คราวนี้ ขาประมาณนี้นะคะ เปิดเท้าขวาเหมือนเดิม ลำตัวหันมาทางด้านหน้า กางแขน หายใจเข้า บิด ลำตัว เอามือซ้าย วางไว้บนข้อเท้าขวา จากนั้นบิดลำตัวขึ้น นับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง กลับขึ้นมา ปิดปลายเท้าขวา เปิดปลายเท้าซ้าย กางแขนขนานลำตัว หายใจเข้า บิด ยื่นมือขวาไปด้านหน้า จับที่ข้อเท้าซ้าย จับได้แล้วทวิตบิด ลำตัวขึ้น นับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นกลับขึ้นมา ลองฝึกดูนะคะ อันนี้คือการจัดวางท่าทวิตบิดลำตัวค่ะ